เฮ้ยบอสอยู่โคตรไกลเลย
เติมเงินซื้อสัตว์ขี่แบบพี่มิจ้าน้องสาว ร้าน Roblox Shop ที เอช มี ไอ ดี บวกพาร์ท rate หกถึงเจ็ด และแบบกลุ่ม rate สี่จุดห้า ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า
สัตว์เลี้ยงน่ารักจังเลยครับ
เติม Robux ซื้อสิ ร้านมารุช็อป ไอ ดี บวกพาร์ท rate เจ็ด แล้วก็แบบกลุ่ม rate สี่จุดห้า ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ชุดสวยปะล่ะ คนรวยเขาเติมซื้อชุดกันครับ ร้านโคนบัก ไอ ดี บวกพาร์ท rate หก แล้วก็แบบกลุ่ม rate ห้าถึงเจ็ด ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ใน map All Star Tower Defense นะครับวันนี้นะครับพี่ก็จะมาลงโหมด Infinity นะครับให้ถึง ห้าสิบ wave แบบโซโล่ให้ดูนั่นเองนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าครั้งนี้ไม่ได้ใช้แผนตัวเองนะครับเนื่องจากแผนตัวเองเนี่ยไม่ถึงครับผมอ่าก็คือตอนนี้พี่ไร้น้ำยาไปแล้วนี่นะครับก็เลยมีน้องคนหนึ่งนะครับเอ่อแจกแผนดีๆมาให้พี่นั่นเองนะครับผมก็ต้องขอบคุณน้องเขาด้วยนะก็ไม่รู้ว่าน้องเขาชื่ออะไรนะครับแต่แต่จะบอกว่าน้องก็ไม่ได้นะดูจาก Facebook แล้วอันนี้น่าจะน่าจะอายุไล่ๆกันนะครับก็เรียกคุณแล้วกันคุณเตอร์แล้วกันนะครับผมอ่ะเขาเรียกพี่ว่าพี่นะแต่พี่คิดว่าน่าจะไล่ๆกันนะครับอ่ะก็เรียกคุณเตอร์แทนละกันนะเออเขาชื่อเตอร์อะไรเนี่ยเนาะอืมนี่ครับเขาแจกแผนมานะครับเดี๋ยวพี่ก็จะไล่ให้ฟังนะครับอ่ะแผนเนี่ยก็อันเดียวกันกับของที่พี่เรียงอยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับอ่ะมีอ่าบูมาครับอ่ะมีโบรี่อ่ะแต่ของเขานะครับเขาจะไม่ใช้โบรี่เขาจะใช้มีฮอกแทนนะครับผมอ่ะมีฮอกแทนนะจริงๆแผนเต็มของของคุณเตอร์เนี่ยคือมีฮอกนะครับผมไม่ใช่โบรี่นะแต่พี่ไม่มีมีฮอกนะครับเลยใช้โบรี่แทนอ่ะตัวต่อมานะครับก็คือเนซึโกะครับผมอ่าเนซึโกะพี่ยังไม่ได้เวลแปดสิบเนาะเวลแค่สี่ห้านะครับต่อมาครับเออร์วินครับเออร์วินพี่เวลแปดสิบนะครับผมอ่ะประมาณนี้และอีกตัวหนึ่งครับผมก็คือเอ่อเจ้าไรยากามินะครับและอีกหนึ่งตัวครับก็คือโทกะนั่นเองนะครับผมอ่ะก็เขาบอกนะว่าเอ่อคุณเตอร์บอกนะครับว่าเอ่อถ้าไม่ใช้โทกะใช้ทันจิโร่ก็ได้นะครับอ่ะเขาว่าอย่างนั้นแต่พี่ไม่รู้นะว่าทันจิโร่เนี่ยจะต้องวางยังไงอ่ะและอีกอย่างหนึ่งพี่ทันจิโร่เนี่ยไม่ได้เก็บเวลมาเลยเพราะว่าตอนนั้นมันโคตรกากนะครับเดี๋ยวเราก็จะไล่แผนให้ฟังก่อนนะครับเนื่องจากเขาวางแผนมาให้อย่างงามนะครับผมอ่ะอันนี้นะครับเขาก็จะเขียนบอกเนาะไอ้ตัวเขียวๆเนี่ยไอ้วงเขียวๆนะครับนี่ที่หลายๆคนเห็นนะครับก็คือเอ่อจุดวางของโทกะนั่นเองนะอ่านี่จุดวางของโทกะนะครับวางวางวางเป็นจุดๆนี้นะส่วนสีฟ้านะครับที่เขียนว่าหนึ่งเนี่ยเอาไว้วางสำหรับโบรี่นะครับอ่าโบรี่นะอ่าส่วนวางสี ฟ้าอันที่สองเนี่ยคือวางของมีฮอกนั่นเองนะอ่าส่วนวงขาวๆใหญ่ๆเนี่ยก็คือเออเจ้าเออเออร์วินนั่นเองนะครับผมอ่าเออร์วินนะและ สีแดงเนี่ยอ่าที่หลายๆคนเห็นเนี่ยมันคืออะไรครับก็คือจุดวางของเนซึโกะนั่นเองนะครับผม และสีดำนะครับผมเออเป็นของเออ ไรยางามินั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับแผนในการวางนะครับนี่ตัวละครเขานะครับ เวลเจ็ดสิบเลยนะเออเขาบอกว่าเขาขยันเล่นมากๆอืมแล้วก็ฟาร์มทดลองหลายๆอย่างนะครับจน จนแบบเพลิดเพลินกับการเล่นนะครับเขาก็เลยแจกแผนนะครับนี่เขาจะเขียนแบบรายละเอียดนะเยอะมากๆเลยนะครับเขียนส่งมาให้พี่ก็ต้องขอบคุณเขาจริงๆน้องๆสามารถเอ่อหยุด stop นิดนึงแล้วก็ลองอ่านๆดูได้นะครับผมอ่ะลองลอง stop ดูอ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเป็นเรื่องคุยส่วนตัวแล้วนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครอยากจะทดลองนะครับก็ ไปลองได้นั่นเองนะครับผมอ่ะ โอเคเดี๋ยว เราก็ ไปลงนะครับโหมด Infinity ต้องบอกนะครับว่าคลิปนี้พี่แทบจะต้องแบบไม่พูดเลยนะเนื่องจากมันต้องโฟกัสกับเกมนะครับ เดี๋ยวน้องๆก็ดูคลิปเอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเร่งคลิปเอานะครับเนื่องจากมันต้องโฟกัสกับเกมจริงนะครับห้าสิบ wave เนี่ยมันนานมากๆเลยยิ่งช่วงท้ายๆเนี่ย กดแบบยับเลยนะช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะแบบชิวๆนะครับเดี๋ยวพี่ก็จะเร่งคลิปยาวๆเลยนะ อ่ะ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad. I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back, yeah, cause I ain't never done. I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah.
I don't get what I want, I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream, and I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you all listening to me, cause I run it. I'm the only one that really want it. I'm the only one that's really on it. I'm just being honest, I'm just doing everything I promise, cause I want it bad enough that I'ma make it as an artist. And I know I'm not the smartest, and I know I'm not the largest, but I promise you that I'ma be the one that worked the hardest, cause I promise you that I'm just getting started. And I promise you that my skills are getting sharper, so I'ma get charted. Can't be guarded, nah, I'm the one to get retarded. Get the party started, yeah, get the party started, yeah, so let me get up on it, yeah. Bitch, you got me fucked up, I don't know what's up. Pour that shit in my cup, we bout to turn up. Crank this shit up so loud, sounds like we're sold out. In front of a whole crowd, we lose control now.
That's right.
Don't take this shit too personally, everybody got a different version of me. Everybody gotta be learning from me. Everybody wanna be working with me. And I feel like there's uncertainty and urgency to find out what you wanna be. But honestly, we change our minds constantly, so stop and breathe to find out who you wanna be.
Failure ain't an option, so I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. Cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me, failure ain't an option, so I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. Cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me now. Don't try to stop me now. Yeah, yeah. It's too late for you, not for me. I don't give a fuck if you got a college degree. Did you learn anything really worth anything? two hundred grand later and we're not even working. Student loans worth more than what we're earning. Best lesson I learned is to keep on searching. Find your true passion and get to work. And better take action or you end up serving. Yeah, that's a fact. So you better clean up your act. So you better grow yourself a sack and tell the world they can suck on that. Don't come back, pack your bags. You take a trip and don't relax. You hit the switch and just attack. You find your niche and make some racks. Don't hold back. Everybody wake up, it's time to break up with the life you made up. It's time to trade up, live the life you want now, a life you don't doubt. I could give a fuck how, just figure it out. Wake up, wake up, man, this life is a blur. Everyone's got an opinion, so which one you prefer? Cause I'll give you one that's coming from an entrepreneur. Don't give up on your dream, it is what you deserve.
อ่ะ ตอนนี้ก็ อยู่ในช่วงเอ่อสี่สิบกว่าๆแล้วนี่นะครับ จะถึงห้าสิบแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ข้าม wave รัวๆเลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ตอนนี้เป็นห่วงแค่อย่างเดียวครับ ก็คือตัวที่เป็นจำพวกแอร์ทั้งหลายนะ เออ ก็ถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ย โอ้โห มันผ่านของเรายากเนาะ เนื่องจากแผนนี้ค่อนข้างดีนะครับ อืม ดูดิ คือแบบสี่ห้ามอนยังแบบชิวๆอ่ะ เออ ยังไหวอยู่นะครับ แต่มันจะมีปัญหาก็คือตัวจำพวกแอร์นะครับ เพราะว่าแอร์มันต้องเป็น เออ เขาเรียกว่าต้องเป็นมีหอกเนาะ มันถึงจะสบายนะครับ เนื่องจากถ้าเป็นโบลี่เนี่ย มัน มัน มันตีพื้นดีกว่าครับ อ่าฮะ เลือดมันเท่าไหร่ เช็คด้วยนะเลือดเท่าไหร่ครับ ปึ๊บอ่ะเรากดเดทโน้ตเลยนะครับผมจังหวะนี้ คือ ถ้ามันหลุดไปก็ตู้มเลย ถึงถึงเหลี่ยมนี้ก็ได้นะครับเพื่อกันพลาดเราเนาะ แต่ถ้าใครแบบคิดว่าตัวเองเป๊ะนะก็ กดแบบสุดไปเลยนะครับ พี่พี่ขอเอาแบบแค่ห้าสิบพอนะครับพี่ไม่ได้กะจะดันให้ตัวเองสุด สุดโตรงนะเออเอาเอาแค่ให้มันผ่านพี่ก็ดีใจแล้วครับ น้องๆ มือต้องเร็วๆด้วยนะครับแล้วกดข้ามเวฟด้วย อันนี้นี่คือแบบน่าจะสบายอยู่มั้ง ไม่มีตัวโคนด้วย เอาให้ตัวโคนตายก่อนนะแล้วค่อยกดไลค์นะครับ มันมีตัวโคนเบิ้ลออกมา รอรอ ตุ้ม โอเค สวยงามครับ ตอนนี้ก็สี่เจ็ดแล้วเนาะอืมสบายครับสบาย ดูดิหมอนมาเลือดหู ไม่เท่าไหร่อ่ะ มองไม่ทันหนึ่งแสนไม่เท่าไหร่แค่หนึ่งแสนเอง ไม่เท่าไหร่ ตายไหมเนี่ยเอาให้ตายนะ ตายดิ โอ้จบแล้วโอ้ไม่ตายโอ้ โอ้เราลืมกดโอ้โหจบแล้ว เสียเสียฟรีเลยจริงๆเราไม่ควรเสียเดนโนตเล่มนี้นะ มัวแต่โม้ พี่ลืมไง ไม่เป็นไรครับเราเอาแค่ห้าสิบก็ได้ fail แล้วก็ fail ไปฮะ แดกแม่ง โอ้โห ไม่เข้าเลย <laughs> อย่าหลุดดีนะ นะ หลุดดีแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ จุ๊บอ่ะโอเคหลุดดีอ่ะ เศร้าอ่ะ มันจะร้องไห้ ขอตัว power ไว้โหเวจิต้าช้าๆดิ วิ่งอะไรเร็วขนาดนั้นน่ะ เก็บกดมาจากที่ไหนปะเนี่ยโอ้โห อันนี้น่าจะหลุดพึบนะครับเวฟสี่สี่เก้านี่ น่าจะได้กดสองเล่มละ โอเคเดี๋ยวเรากดอันนี้รอเลยนะ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บอ่ะโอเค เค นี่ก็อย่าปล่อยหลุดลึกมากนะครับ ห้าสิบแล้วเนาะตอนนี้ห้าสิบ wave แล้วนะครับอันนี้อาจจะต้องกดสองเล่มนะประมาณช่วงนี้ก็เริ่มกดได้แล้วครับอีกเล่มหนึ่ง เพราะเลือดมอนนี่น่าจะ เยอะอยู่อะ ก็เยอะอยู่ แดกแม่งโอ้อีกอีกเล่มหนึ่งอีกเล่มหนึ่งแดกแม่งอืม น่าจะห้าเอ็ดนะอืม น่าจะนี่ที่ห้านะ เอ้าลืมกิน ลืมดูเนาะ นี่เราเหลือกี่เล่มวะเนี่ย หนึ่งสองสาม ตอนนี้เราน่าจะเหลือเล่มเดียวนะอ่าเล่มเดียว เล่มเดียวละก็น่าจะเอาสารอาหารญี่ปุ่น อาหารเจแปน เจแปนิส ก็ แดกแม่งอ๋อ อ๋อเสียสักเล่มไหม หมดแล้ว โอเคปล่อยแตกไปนะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการลงดันนะครับขึ้นขึ้นดิเฮ้ยห้าสอง no ช้าไปนะมือไม่ไวนะเออก็ประมาณห้าสิบเอ็ด wave นะครับผมอ่ามีแดกฟรีไปเล่มหนึ่งนะครับผมจริงๆมันไม่ควร มันไม่ควรโดนแดกฟรีเล่มหนึ่งนะฮะเออก็ถ้าอีกมีอีกเล่มหนึ่งอ่ะพี่คิดว่าห้าสองนี่ แน่นอน เออแน่นอนต้องบอกเลย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเอ่อ การลงดัน Infinity Mode เอ่อโดยตัวที่แบบ เวลยังน้อยๆอยู่นะเออถ้าเวล max เนี่ยจะขนาดไหนนะครับน้องๆน้องก็ลองไปหาดูนะครับก็ต้องขอบคุณคุณเตอร์ด้วยนะครับที่เอาแผนมาให้เราเล่นนะเออก็อย่างน้อยเราก็ โชคดีนะครับที่มีคนเอาแผนมาให้เดี๋ยวเราลองคิดแผนดูมั่งดีกว่านะเดี๋ยวลองดูว่าจะเอาอะไรก็ได้ห้าสิบ wave แต่คงอาจจะสู้แผนนี้ยากนิดนึงนะแผนนี้พี่คิดว่าแม่งค่อนข้าง โหดนะแม้ว่าตัวละครพี่จะแบบเวลน้อยๆก็ตามทีนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับถ้าน้องๆอยากทำตามก็ลองทำตามดูได้เลยนะแผนนี้ very good จุดๆไปเลยสุดๆสุดๆเออ คลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับบายจ้า